สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับการรีวิว Figure-Rise Standard Amplified Paildramon ครับ มากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ไปต่อเจ้าตัว Masked Rider Kuuga Ultimate Form กันไปสดๆร้อนๆนะครับผมครั้งนี้มาต่อประกอบอีกแล้วนะกับ Figure-Rise Standard Amplified Paildramon นั่นเองนะครับผมจาก Digimon Adventure ศูนย์ สอง อีกแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้า Paildramon เนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ใช่ไหม เพราะว่าสุดยอดเขาจะเป็น Imperial Dramon ถูกไหมครับ ก็ครั้งนี้เป็นร่างสมบูรณ์นะ ซึ่งร่างสมบูรณ์ที่เป็นลายดิจิมอนออกที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมี Metal Greymon นะครับผม ครั้งนี้ก็ร่างสมบูรณ์อีกแล้ว ผมว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยอาจจะมีของภาคสามออกมา คิดคิดว่าคิดว่านะ แค่แอบวาดฝันไว้นะครับผม หน้ากล่องก็จะมีแอคอาร์ตเนาะของตัว Paildramon ยืนเท่ๆอยู่นะครับ ก็เจ้านี้เป็น plastic model kit นะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นสำเร็จรูปหรือเปล่าก็คือเราต้องประกอบกันเองนะ อันนี้คือเป็นชิ้นๆมาให้เราประกอบนะครับทุกคน โอเค มาดูข้างๆกล่องกันบ้างนะ ข้างๆกล่องนะครับก็จะมีแอคอาร์ตของ Paildramon ในรูปแบบต่างๆนะ เท่ๆนะครับ ตัวนี้คูๆก็คือเป็นดิจิมอนร่าง jogress นั่นเองนะครับ ก็ jogress ระหว่าง xvmon แล้วก็ stingmon นั่นเองนะครับ จะได้เป็น Paildramon เนาะนี่นะครับผมอีกข้างหนึ่งอ่ามาแบบสดๆร้อนๆเลยนะ มาถึงก็แกะประกอบเลย ทั้งๆที่ร่างกายตัวเองก็ไม่ค่อยจะไหว <laughs> แต่ก็อยากประกอบให้เพื่อนได้ดูเร็วๆนะครับ โอเคแล้วรอบกล่องเราดูไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูแผงข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยไหมนะสำหรับแผงมาครับมาเปิดกล่องดูแผงกันดีกว่านะครับ เปิดเลยฟ้าบขึ้นมา วางตัวฝาไปก่อน โอ้ถุงแรกนะครับจะมีมาสองแผงนะครับผมเป็นสีดำดำเงาด้วยนะทุกคนไม่ใช่เป็นดำด้านนะครับ เป็นดำเงานะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับ เป็นฟ้าวีมอนอ่าเรียกงี้แล้วกันฟ้าวีมอนนะครับผมเป็นแผงอะไรบ้างเนี่ย แผง ซี หนึ่ง นะครับนี่ ซี หนึ่ง กับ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  ดี สอง นะครับถุงแรกเนาะอ่าต่อมาหรือต่อมามาอีกสองแผงนะครับ จะเป็นแผง อี สอง นะ เป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็สีขาวกับแผง บี หนึ่ง อ่า นี่นะครับ แผงขาว น่าจะเป็นช่วงปีกเขาไหมนะครับ ถุงที่สามอีกสองแผงนะครับ สีขาวกับสีฟ้าโนเป็นแผง บี สอง กับแผง แผงอะไรวะแผง ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีตัวลวดมาให้ด้วยนะครับ แผงต่อมา ถุงต่อมาดี ถุงต่อมาก็มีสีเขียวแก่นะครับ สีเขียวเข้ม อ่า สติกเกอร์ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีสีออกม่วงๆหน่อย ช่วงตรงไหนวะตรงนี้ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นช่วงอกไหม ไม่ ไม่ชัวร์นะ ตรงนี้ผมไม่ชัวร์ว่าส่วนไหนนะครับ แล้วก็สีแดง อ่า สองแผงด้วยกัน สองแผงสีเดียวกันนะครับ แต่ว่า อ่า น่าจะคนละแผงไหม แผงนี้เป็นแผง A นะครับ นี่แผง A อันนี้จะเป็นแผง A เหมือนกัน แสดงว่าเหมือนกันนะครับ สองแผงนี้ อ่า ถุงสุดท้ายนะครับ ก็จะมีแผง ซี สอง ซี สอง ปะ อ่า ซี สอง นะครับ ซี สอง ก็เป็นแผงสีดำ เหมือนกับถุงแรกเลยนะครับ แผงนี้เหมือนถุงแรกเลยนะครับ สีดำดำเงา แล้วก็อันนี้จะเป็น อี หนึ่ง เป็นสีเขียวเข้มเหมือนกัน สีเขียวแก่ๆหน่อยนะ อ่า แล้วก็สุดท้ายเป็นปีกนะครับผม อันนี้เราต้องลอกเอาเอง ตอนลอกก็ระวังนะทุกคน เพราะว่ามันไอเนี้ยมาแทบทุกตัวแล้ว ต่อยากมาก <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นใบปิด pre-order ไหม ไม่ใช่ pre-order นะครับ เป็น โอ้ย จะไอ เป็นตัว Figure-Rise Standard Amplify Dukmon นะครับ เป็น Special Coating นะครับ น่าจะเป็นสีแบบเงาๆไหม ไม่ชัวร์นะครับผม ใครสนใจก็เก็บเงินรอได้เลย อันนี้เป็น Assembly Instruction ปล่อยมัน มันสอนวิธีการเฉยอ่า คู่มือนะครับ ก็เป็นอาร์ตเดียวกับหน้ากล่องแล้วก็เป็นระบบแบบเปิดเป็นเล่มๆนะครับ ก็อย่าลืมเช็คแผงดีๆนะครับผมว่ามีครบหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น เอ สอง เนอะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นพลาสติกปีก สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สติกเกอร์เป็น สิบสอง ลองเช็คดูนะครับผม เฮ้ยเหนื่อย <laughs> จะไออยู่เรื่อยเลย อ่า ตืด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 ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาต่อประมาณสักพักหนึ่งนะครับ มันก็คงจะไปชาร์จตรงปีกนั่นแหละ <laughs> สไตล์เดิม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นรูป Action Pose ต่างๆเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ
Two thousand years later.
ไปต่อมาแล้วนะครับสำหรับ Paildramon งาน Figure-Rise Standard Amplify นะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมใช้เวลาต่อประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งเลยนะ ก็ค่อนข้างจะเจ็บมือ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีจุดแหลมคมค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเล็บเอยเนี่ยตอนกดเข้าไปอาจจะไม่เจ็บมากนะ แต่แบบจุดเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยนะครับผม ตอนเวลาตอนบีบเข้าไปอ่ะ ก็ค่อนข้างต้องใช้แรงนะ ก็สัมผัสกับความแหลมความ เหลี่ยมของมันอ่ะ เออ ค่อนข้างเจ็บมือนะครับ แล้วก็ตัวปีกตัวนี้เนี่ย ขอชมเลยว่าตัวปีก ประกอบง่ายกว่าตัวก่อนๆหน้าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม ปีกเนี่ย ปกติถ้าผม อย่างเช่นตัวก่อนหน้านี้นะ ตัวเอ่อ Metal Greymon เนาะ ก็ใช้เวลาทำปีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะ แต่สำหรับปีกตัวนี้ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าตัวปีกเขาค่อนข้างง่ายที่บอกว่า เอ่อ เอาตัวฟิล์มใส่ปุ๊บประกบปุ๊บเสร็จเลยอะไรเงี้ย ก็ ผมว่าทำเงี้ยดีแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดู detail ตัวเขานะ เดี๋ยวเรามาดูของที่เขาให้มากันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาดู part เสริมที่เขาให้มากันก่อนนะครับผม part เสริมเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่เหมาะ ไม่สมดุลกับกล่องเลย กล่องเบลอมากๆนะครับ แต่ว่า part เสริมเนี่ยมีมาให้แค่ ห้า ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผม ก็มาเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้น เอ่อ เป็นจอยเนาะ จอยที่เอาไว้ใส่กับ เอ่อ Action Base นะ ก็ให้จอยมาแต่ไม่ให้ Action Base มานะครับ แล้วก็เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ตัว Figure-Rise Standard Amplified Digimon นะ รู้สึกว่าจะมีแค่ สอง ตัวนะครับ ที่ ให้ตัว Action Base มาครับ ก็คือตัว Metal Garurumon และก็ Black Metal Garurumon นะครับ แค่ สอง ตัว ตัวอื่นๆไม่เคยให้นะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมว่าไม่ให้ต่อไป อ่ะ อันนี้เนาะ จอยของ ตัว Action Base นะครับ ต่อมามาเป็นคู่นะครับ กับชิ้นนี้ อ่า จะเป็น หืม ไม่เห็นจะชัดดี เอาดูชิ้นเดียวก็ได้เนาะ นี่นะครับ ชิ้นนี้ วางบนมือแล้วกัน นี่ ชิ้นนี้นะครับ จะเป็น จอย ไม่จะเรียกเป็นจอยไหม เป็นข้อต่อแล้วกัน ข้อต่อที่เสริมขึ้นมาบนแขนนะครับ แขนตรงไหน แขนตรงจุดนี้นะ ไอตัว ตัวตอร์ปิโดที่มือเนี่ย เสริมขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันลอยแล้วก็ยิงออกมา แค่นั้นเอง เรียก part เสริมได้ไหม เดี๋ยวตอนที่หมุนให้ดูท่านจะเห็นนะครับ ว่าชิ้นนี้ใส่ตรงไหนเนาะ อ่ะ หรือใส่ให้ดูเลยดี ใส่ให้ดูเลยก็ได้นะครับผม ก็คือเราเอา ไอตัวตอร์ปิโดออกมาใช่ไหมฟ้าบเพราะยังไงก็ต้อง สืบเนื่องไปถึงจุดต่อไปอยู่ดี อ่ะกลับมานะครับอ่ะเราจะได้ตอร์ปิโดนี้มาใช่ไหม ก็อันเนี้ยจะเสียบข้างล่าง ฟ้าบแล้วก็มาติดกับแขนตรงนี้ โฟกัสหน่อยอ่ะนั่นแหละครับติดตรงนี้ใช่ไหมแล้วชิ้นนี้นะครับที่เป็นตอร์ปิโดเนี่ยถอดออกมา แล้วเราก็จะใช้ชิ้นนี้นะครับ นี่ part เสริมอีกอันหนึ่งซึ่ง part เสริมอันนี้มีมาให้สองอันสำหรับสองข้างนะครับผม ก็ประกอบง่ายๆ เอาตอร์ปิโดที่ถอดออกมาเสียบเข้าไปในช่องนี้ครับผมฟาบจะได้แบบนี้มาถูกปะ แล้วก็เอาส่วนท้ายนะครับไปเสียบกับรูตรงนี้ฟาบนี่นะครับเราก็จะได้เป็นปืนแบบนี้มานะแล้วก็ไปติดที่แขนเขาแบบนี้ฟาบอ่าเห็นไหมแค่นี้เลยนะครับเอฟเฟกต์ที่เล่นได้กับตัวนี้มีแค่นี้เลยครับผม <laughs> หมดแล้วนะ มีของแค่นี้จริงๆนะครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของเจ้า Paildramon ทั้งตัวนะครับว่ามีอะไรขยับได้บ้างนะปะโอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของเจ้า Paildramon นะครับผมก็ต้องจับข้างล่างแบบนี้นะเพราะว่าลำตัวเขาโดนทิ่มแทงตลอดเวลาถ้าผมจับมันจะบังนะครับก็ขอจับจากข้างล่างอย่างนี้แล้วกันนะอ่าออกตัวกันว่าถ้าเกิดเสียหายไประหว่างถ่ายทำ <laughs> ผมขออภัยนะครับอ่ะก็จุดแรกส่วนหัวบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับผมแต่จะสังเกตว่าตรงคอเนี่ยเขาจะตามไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเราหมุนแรงหน่อยนะมันจะตามไปด้วยนะครับอ่าแต่ก็สามารถที่จะหมุนได้รอบแหละเห็นแล้วมันจะไม่ติดดีไซน์นะครับอ่าแต่ว่าคอมันจะตามไปด้วยอ่ากลับมากลับมาโอเคอ่ายกซ้ายยกขวาเอี้ยวซ้ายยกขวาอย่างนี้จะค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับผมแต่ก็พอที่จะทำได้นะก้มมาข้างหน้าได้แค่นี้เองนะเห็นนะแค่นี้เดียวเองนะครับผมการก้มมันการเงยเงยได้เยอะอยู่นะมองฟ้าได้เยอะอยู่นะครับอ่าประมาณนี้สำหรับส่วนหัวส่วนแขนนะครับต้นแขนจะมีหนามสองข้างอยู่ทำให้แบบถ้ายกตรงๆจะติดหูแบบนี้นะก็พยายามจัดๆหน่อยก็ได้อ่ะก็จะได้เยอะขึ้นนิดนึงนะครับอ่าลงมาอีกข้างหนึ่งปีมาข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างเนี่ยนะอาจจะบีมาได้นิดนึงนะครับถ้าเกิดมากกว่านี้เนี่ยมันจะหลุดจากเบ้านะครับผมผมลองเล่นแล้วจะหลุดจากเบ้ามาฉะนั้นก็ระวังด้วยแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ฟ้าบได้ทั้งสองข้างอ่าแบบนี้นะครับชูมือได้แบบนี้เนาะลงมานี่มันท่าไก่อาร์ฟอร์จะชัดเลยอ่าลงมานะครับก็สุดประมาณนี้จะติดดีไซน์นะครับอ่าเห็นไหมจะติดดีไซน์ปีกเนาะแต่ถ้าไม่เอาปีกออกเนี่ยเราก็จะหมุนได้รอบนั่นแหละนะครับผมฟ้าบกลับมากลับมา ต้นแขน ต้นแขนหมุนได้นะครับ แค่นี้ ชืบ อ่ะ หมุนได้รอบ หมุนได้รอบเลย จริงๆหมุนได้รอบเลย อ่า ลองแล้วหมุนได้รอบนะครับผม ตัวข้อศอกบานพับมาข้างหน้าได้ประมาณนี้จะติดแล้วนะครับ ได้แค่นี้เอง เห็นปะ อ่า จะดูยังไงให้ชัดดี อ่า ได้แค่นี้นะ ไปข้างหลังได้ ฟ้าบ ได้แค่นี้ แขนตึงได้แค่นี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงแขนด้านล่างนะครับ หมุนได้อีกเช่นเคย หมุนได้รอบนะครับผม อ่า นิ้วทั้งห้านิ้ว แยกออกจากกัน ชิ้นนี้เนี่ยต้องระวังนะ ค่อนข้างจะหลวมนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะ ดันเข้าไปหน่อย ฟ้าบ อ่า ก็จะอยู่แล้ว แต่มันหมุนได้ แต่หลวมหน่อยนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งชี้กลางนางก้อย แยกออกจากกันหมดเลย เห็นปะ นี่นะครับ สามารถขยับได้ทุกนิ้วนะครับ จัดท่าจัดทางอะไรได้หมดเลย นิ้วเท่มากๆ อืม กรีกายนะครับ อ่ะ จะพึ่งแขนจบแล้ว ไปตัวก่อนแล้วกันเนาะ ตัวก่อน ตัวจะเป็นสามชิ้นนะครับ ชิ้นอก ชิ้นท้อง แล้วก็ชิ้นตรงเป้านะครับผม ก็ยกซ้ายยกขวาได้ ปิดได้ นิดหน่อยนะ จะติดดีไซน์นะครับผม อ่า เงยหลังไม่ได้ หงายหลังไม่ได้ ก้มมาข้างหน้าก็ได้นิดเดียวนะครับ อ่า ด้านหลัง ชึบ อ่า ปีก สี่อันแยกออกจากกันนะครับ ท่อนบนก็ขยับได้อีกนะ อย่างเงี้ยนะ ขยับได้อีกนะครับ ก็ปีกขาวโยกมาข้างหลังได้ ประมาณนี้จะติดดีไซน์นะครับผม เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจอย เป็นจอย ใครเรียกอะไรดีอะเป็นเหมือนหมุดเสียบเข้าไปอะครับ เห็นว่าตรงสีขาวตรงนี้นะ ก็เล่นก็ต้องระวังหน่อย มันจะหลุดนะครับ อ่า แล้วก็ตรงปืน ปืนเนี่ยถอดให้มาดูเลยดีกว่า มันจะเห็นชัดกว่านะครับ อ่า ขออนุญาตวางนี่ก่อน ปืนเขาจะทำมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถบิดได้ หมุนได้แบบนี้ก็ได้ หรือจะพับข้อต่อแบบไหน ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แล้วก็ตรงปืนสามารถดึงท่อออกมาได้อีกนะครับผม นี่แบบนี้เนาะ แต่ถ้าจะเก็บก็ดันเข้าไปแล้วก็บิดล็อกก็ได้ ทีนี้มันก็จะไม่ออกมา ดึงไม่ออกนะครับ ต้องบิดก่อนแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอคัดไปใส่ปืนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมากลับมาต่อเนาะ ก็ข้างหลังนะครับ ส่วนหางเมื่อกี้เนาะ หางเราเนี่ยจะเป็นครอบป้องๆมานะครับผม ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวลวด ลวดเหมือนไอ้นิ้วมือที่เสียบอะนะครับ ก็ต้องมาร้อยเรียงเอาเอง แนะนำว่าใครอย่าตัดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันพอดีเป๊ะๆเลย ถ้าเกิดว่าใครประกอบแล้วแบบ เฮ้ย มันจะเหลือหรือเปล่า มันไม่เหลือนะครับ ทุกคน มันพอดีเป๊ะนะครับผม สำหรับตัวหางนี้เนาะ ก็ค่อยๆร้อยตามเขาไปนะครับผม โอเค แต่ว่าจะขยับแบบฟรีสไตล์แบบนั้นไม่ค่อยได้ มันก็จะกระดกได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้แค่นั้นเอง อ่ะ มาส่วนขาแล้ว ส่วนขานะครับ ตัวนี้ เอ่อ สามารถดึงลงมาได้อีกนิดนึงนะครับผม จะเป็นจอยแล้วก็เตะขาขึ้นได้อีกนิดนึงได้แค่นี้ กางขาสุดๆได้แค่นี้เอง นะ นี่แค่นี้ขานะครับผม ยกมาข้างหน้าล่ะ ฟ้าบ ว้าว ได้เยอะอยู่ กระโดดเตะแบบนี้ก็ได้นะ ฟ้าบ ข้างหลังจะติดดีไซน์แบบนี้นะครับผม อ่า แต่ว่าตัวต้นขาเนี่ยหมุนได้อีกนิดนึง อย่าบิดเยอะนะทุกคนเดี๋ยวข้างในมันหักนะครับ อ่ะ แต่แล้วก็คืนสภาพด้านเดินก่อน ฟ้าบ แล้วก็ตัวเข่างอไปข้างหลังได้ แค่นี้จะติดดีไซน์ข้างหลังนะครับผม เห็นว่าสีแดงๆจะติดนะครับ เตะมาข้างหน้า ก็ติดดีไซน์ข้างหน้าเช่นกัน อ่ะ แค่นี้ส่วนขา แล้วก็ส่วนตาตุ่มนะครับ ก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ อ่า หมุนได้รอบแหละ อ่า แล้วก็ส่วนเท้ากระดกขึ้นแบบนี้ได้ กดลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำปลายเท้ามาให้ด้วย กระดกปลายเท้าขึ้นก็ได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหม กระดกปลายเท้าลง อ่า ก็ฟรีสไตล์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันก็จะมีจุดแหลมๆ แล้วก็จุดที่ทำให้เรา เอ่อ ยกขาได้น้อยลง <laughs> อย่างเช่นในตัวสีแดง เห็นปะ เอาปืนออกนี่ จุดสีแดงสองอันเนี้ยมันจะล็อกติดไม่ให้เราทำท่าเท่ๆนะครับ <laughs> โอเค จุดขยับของ Paildramon ก็มีประมาณนี้นะครับพอจะทำให้เพื่อนๆที่กำลังลังเลที่จะซื้อเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับ กับการรีวิววันนี้นะ กับตัว Figure-Rise Standard Amplified Paildramon นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมมีงาน Figure-Rise Standard ตัว Digimon เนี่ยแทบจะครบทุกตัวเลยนะครับ ก็จะไม่มีแค่ตัวที่มันย้อมเนาะ อย่างเช่น Wargreymon นะครับ ที่เขาย้อมสีเมทัลลิกออกมานะครับ แล้วก็มีตัว Wargreymon ที่เป็นร่างอนิเมะกับ Metal Garurumon ที่เป็นร่างอนิเมะ เออ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับผม เพราะว่ามีตัว Amplify อยู่แล้วเนาะ แล้วมีอะไรอีกอะ อ่า ตัวดุกมอนที่กำลังจะออกใหม่เนี่ย ก็ไม่ได้ซื้อไปนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า พลาสติกการประกอบต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างพัฒนามาไกลจากร่างแรกๆแล้วนะครับ ตัวแรกที่ผมมีนี่คือ โอเมกามอน Amplify นะตัวนั้นอ่ะ ก็มีปัญหาหลายๆจุดนะครับตรงจุด ต่อขาอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือหลวมไปแล้วนะ แต่ว่าผมต่อแล้วก็ ใส่ฐานรองไว้มันก็เลยโอเคไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่อย่างเช่น ตัวที่มีปัญหาสำหรับผมมากที่สุดเลยก็คือร่างต่อไปของเขาตัว Imperial Damon เนาะ คือตอนเนี้ย ผมจับไม่ได้ทุกคนจับปุ๊บคือเหลวเลยอะ คือไอ้นุ่นหลุดไอ้นี่หลุดไอ้มัน มันกลายเป็นแบบเละไปแล้วสำหรับตัวนั้นนะคือผมแทบจะไม่กล้าไปแตะมันเลยก็ แต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าใครที่ลังเลอยู่ ไม่ต้องลังเลนะครับจัดได้เลยเพราะตัวนี้สวยแล้วก็แข็งแรงพอที่จะ โพสท่าตั้งโชว์ได้ยาวๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเนาะผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับผมจะได้มีคนเห็นคลิปนี้กันเยอะนะครับแค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนผมมากๆแล้วนะครับผมหรือถ้าท่านใดนะครับโดนทางช่องป้ายยาเรียบร้อยแล้วนะก็สามารถลงไปที่ top comment ที่ผมปักหมุดมานะครับซื้อผ่านลิงก์ของผมนะครับผมผมก็จะได้ค่าขนมจากการที่ท่านเนี่ยกดซื้อผ่านลิงก์ของผมด้วยนะแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับผมยังไงก็ฝาก เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ